จำดีทำมันแบบนี้
นี่นั่นนะนี่หรอ
ฮะ อันนี้กันเนี่ยอันนี้กัน
นะ
อันนี้กันมันใจเย็นเย็น
ไม่ไม่เดี๋ยวผมถ่ายรูปไว้ก่อน
นะ
ผมวางแล้วครับวางกลับแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะ
ลองดับก่อนเดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่เดี๋ยวคนในรถผมไปดูด้วยเลย
อ่า โอเคโอเค อยู่นี่อยู่นี่ดูนี่ดูนี่ดูก็ได้อยู่นี่ดูก็ได้แป๊บนึงอ่ะเปิดประตูเลย
อ๋อ ใช่
อ่านี่มาเตรียม
ไม่เห็น
โอเค
มาถึงล็อกตัวผมเลยเหมือนกับว่าผมเป็นผู้ต้องหามันไม่ใช่
เราปลาดุกอะไรมา
ซ่อมซ่อม
ส้ม
มันไม่ใช่เลยถ้าว่ามาถึงล็อกปั๊บ ไม่ใช่มันด่านอะไร หรือแล้วเก็บไว้ผมด้วยนะ หรือได้ไม่ใช่เป็นไรครับ หรือได้ไม่ใช่เป็นไรครับผมก็ดูลูกเล่ยันลูกสุดท้ายเลยผมไปนั่งคัดเอง
อย่าเพิ่งเข้าด่านอย่าเพิ่งเอาเข้าดิตั้งเหมือนเดิม ทีนี้ทีนี้ด่านตั้งเหมือนเดิมจะไม่หมด
เดี๋ยวเที่ยวกลับบ้านเข้าเหมือนเดิม
ลองนั่งอยู่เฉยได้ไหม
ได้
นั่งอยู่เฉย
ครับ
ครับนั่งอยู่เฉยตอนนี้นั่งอยู่เฉย
ไม่ได้ผิดอะไร
นั่งนั่งนี่ นั่งลงนั่งลง
อ่ะ
นั่งลงนั่งลง
แล้วนั่งทำไมอ่ะ
นั่งลงกันนั่งลงนั่งใจเย็น ไม่เป็นไรนั่งลงกัน
ตามเหมือนว่าผมผิดทุกผิดของก็ผิดกฎหมายมาเลยไม่ใช่ ผมด่วนนะลูกพี่
เดี๋ยวมันรู้ขนาดดูตรวจจริง ใจเย็นไม่มีอะไรใจเย็น
ใช่มันไม่มีอะไรนะแต่ว่ามันเสียเวลา
มานิดนึง ก็ไม่ดีหน่อย
เลยมาล็อกรถไม่แต่ว่านี่ ผมด่วนนะผมบอกไว้
เราวิ่งจากไหนมาครับ
ผมขึ้นมาจากไอ้บ่อน้ำมันขวาง
ไม่ไม่วิ่งวิ่งจากจังหวัดอะไรมาจากใต้อะ
อ๋อมาจากใต้ผมเอามะพร้าวมา
เอามะพร้าวมา
ลงกรุงเทพแล้วก็เอาขนุนที่สามร้อยยอดมาลงที่เอ่อ
พี่เข้าใจแต่เสียเวลานิดนึงเนาะเดี๋ยวพี่
ใช่เข้าใจผมเข้าใจแต่ว่าผมวิ่งมันด่วนไงใช่ไหมมาจอดเป็นชั่วโมงมันไม่ได้เลย
เออ ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณที่ให้ความร่วมมือ
แต่ดื้ออะไรผมก็ไม่ใช่มีปัญหาเดี๋ยวเพราะว่า
ไม่มันมีมันมีเหตุด่วนเดี๋ยวพี่อธิบายให้ฟังเนาะ
ใช่ครับ
เออ
ผมเข้าใจมัน
ใจใจใจเย็น
เดี๋ยวรถลื้อได้หมดเพราะว่าผมเป็นคนเออแม่ค้าสั่งให้ดูทุกอย่างเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องวิ่ง
เออ เลยเอาเอาที่บ้านก่อน
อ๋อแล้วอ๋อรับจากแม่ค้าใช่ไหม
ใช่แต่ว่าผมไปดูของ ไปตั้งแต่ตอนเช้า
วิ่งคนเดียวแล้วไป
น้องขึ้นมากี่วันแล้วครับ
อะไรนะ
ขึ้นมากี่วันแล้วครับ
ผมขึ้นมาเมื่อวานครับ
ขึ้นมาวัน
ใช่ตอนเย็นแล้วก็กลับเลย มาไอ้ผมก็ตกใจหนึ่งนิ่งเออยิกไอ้ผมลงจากรถ ไม่ใช่
มันต้องลงจากรถน้องเดี๋ยว
ใช่ ไม่มีใครก็ตามกันหรอก ยิกให้เจ้าของรถลงจากรถแล้วก็มาขับรถมายึดรถมัน ไม่ใช่ทำแบบนั้นลูกพี่
น้องก็น้องน้องน้องคิดว่ายังไงเราคิดว่ายังไงเหรอ
อะ อะ
คิดว่าเราทำไม่ถูกใช่ไหม
ใช่ทำแบบนี้มันไม่ได้เลยมันถึงปั๊บยึดรถวับเอาให้ผมลงจากรถแล้วก็ขับรถลงมามันไม่มันไม่ใช่
แล้วต้องต้องยังไงที่ถูกต้องของน้องคือยังไง
ไม่รู้เดี๋ยวถ้าพี่ทำแบบนี้
เออ ต้องต้องยังไงถูกต้องของน้องคือยังไง
ผมว่า ไอ้ขอลงจากรถแล้วเอาเอาขอขับรถไปต่อมันมันไม่ใช่พี่ คนเรา
แล้วต้องให้ทำยังไง
เมื่อกี้รถมันขวางทางจราจรเราก็ขับเข้ามาข้างๆเฉยๆไม่มีอะไรเนาะตอนนี้น้องเห็นรถน้องตลอด
ใช่
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถ้าน้องได้
ตอนนี้รถรถ
ใช่
ดูนะ
อยู่ไหนรถอยู่นี่แล้วยังไง
ใช่มันรถมันอยู่ตรงนี้แหละ
อืม
แต่มาถึงปั๊บล็อกตัวค้นอะไรเลยมันไม่ใช่
ไม่ไม่มีใครล็อกตัวน้องเลย
ตอนนี้ทำอะไรหรือยัง
เออ กุญแจมือไม่มีใครใส่เลย
ใช่มันไม่ได้ใส่เจมือนี่จะแต่ทำไมผมไม่ได้ผิดอะไร
ใช่ไหมครับไม่ไม่ไม่มีใครล็อกตัวน้องอย่าใช้คำว่าล็อกตัวดิ
ตอนนี้ตรวจฉี่ไปด้วย
หืได้ก็ได้ ได้ครับ ผมว่าวิ่งรถอยู่ตลอด การเดินวิ่งมาตามหลังผม ไม่ค้นเดี๋ยวมาค้นกันของผมใช่ไหม มีใช่ไหมไปตะกัดแล้วใช่ไหม ผมก็ตกใจไม่ว่าอะไรนะ
เรามามาเมื่อไหร่ มาเมื่อไหร่
ผมมาเมื่อวานมาถึงประมาณเก้าโมงได้เก้าแล้วดึกแล้วสองทุ่มสามทุ่มนั่นแหละ
เมื่อวาน
แล้วก็ขึ้นต้มผมก็ไปดูผมคัด ลูกเล็กยันลูกสุดท้ายเลย
เหลือคัดเอง
ใช่เพราะว่าแม่ค้าสั่งไหม